เจ้าเพชร ยังหนุ่มๆเลยปีกว่าๆ
ใช่ ครับใช่
ได้ลูกตัวแรกแล้ว ลูกเขาตัวผู้ตัวเมียพี่เมธ
ลูกเขาตัวผู้ครับ
ตัวผู้ได้ประมาณกี่วันแล้วครับ
อ่าเกิดมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมประมาณหกวัน
ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่อาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่ง
หกเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะครับผลงานของเจ้าเพชรตัวแรก กับแม่สายนะครับตัวนี้
แม่ตัวนี้เป็นลูกของเก้าล้านครับ
เก้าล้านเป็นลูกเก้าเก้าล้านนะครับเก้าล้านเป็นสายปังแปดริ้ว นะครับนี่ลูกเขานะครับผลงานตัวแรกของทั้งคู่เลยทั้งพ่อและแม่เลยแข้งขายาวดีนะพี่นะ
ครับใช่คือตอนเกิดมาตอนแรกตกใจขาหลังมันแบบมันดูใหญ่มากปกติ
แข้งขายาว ครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็เดินได้ไวด้วย
ครับ
พอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ ยืนแล้วก็เดินได้เลย
แข็งแรงด้วยแข้งขายาว
ครับแข็งแรงมาก กินนมเก่งด้วยครับตัวนี้
นะครับผลงาน เจ้าเพชรตัวแรกนะครับตัวนี้
ใช่ลูกของทายาทของเจ้าเพชรบูรพาตัวแรก ก็ในคอกก็ยังมีอีกที่ท้องเจ้าเพชรอีกประมาณแปดตัวเก้าตัวครับ
ในท้องแม่พันธุ์เราตอนนี้ท้องเจ้าเพชรหมดเลย
ใช่ครับเจ้าเพชรหมดเลยก็ในคอกก็จะเปิดแบ่งให้กับเกษตรกรอยู่ครับขายพร้อมท้องเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะให้พี่เมธพาไปชมแม่พันธุ์
ได้ครับ
นะครับตอนนี้ท้องเจ้าเพชรหมดเลย
ครับผม นี่ครับ
อ่ะผลมาแล้ว
เห็นบ่อยเลย
เอาพวกนี้เข้าคอกกัน
คนสวยไปเร็วเสร็จแล้ว
ตัวสวยนิ่งจัง
อยู่ร้านหนูเก่งมากเลย
ร้อยสามสิบบวกขึ้นไปครับแล้วก็มีร้อยสี่สิบ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ครับ
กับแม่อ่างๆนะครับ
ครับอ่างใหญ่ครับ
แล้วชุดนี้ก็คือถ้าพี่น้องชื่นชอบแบ่งพันแบ่งปัน
แบ่งครับ แบ่งปันครับ
ที่ผสมเจ้าเพชรไว้
ก็มีใช่มีราคาตั้งแต่หกหมื่นจนไปถึงหนึ่งขีด
ประมาณนี้
อะไรครับครับประมาณนี้ถ้าสนใจ
ประมาณครึ่งแสนถึงแสน
ใช่ครับ
แล้วแต่แม่พันธุ์
ใช่แล้วแต่แม่พันธุ์ก็เข้ามาดูได้ครับ
แต่ประกันท้องให้ทุกตัว
ประกันท้องครับเพราะว่าเพิ่งตรวจเมื่อเดือนที่แล้วครับก็จะมีท้องตั้งแต่
อ๋อ
แปดเดือนก็จะมีอยู่สองสามตัวแล้วก็เพิ่งท้องประมาณสามสี่เดือนก็ประมาณอีก สี่ตัวได้ครับ
ครับ
ครับ
พี่เมย์ไปยืน
อำเภออรัญอ่าจังหวัดสระแก้วครับผม
ครับผมก็ โทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับหรือว่า
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นให้ครับเบอร์โทรที่ฟาร์ม
เข้ามาชมตัวจริงที่ฟาร์มได้นะครับตัวนี้แม่เป็นลูกใครครับตัวนี้
ฟาร์ม ตัวนี้เป็นลูกนิลมังกรครับ
โอ้ตามตรงพ่อเขาเลยเนาะ
ครับได้มาจากอ่าเอกบ้านสวน
มาจากบ้านสวนหน้าเขาเปิดสวยเลยตัวนี้
ครับผม คือตัวนี้คือตอนแรกที่เห็นเนี่ยผมอ่ะ คิดว่าเขาเป็นตัวผู้ ใช่เพราะหน้าเขาเหมือนตัวผู้มาก
อ๋อ ครับ
ครับแต่ไปมาเอ้าเป็นตัวเมียก็เลยมันแปลกดีก็เลยแบบว่า เอามาไว้ที่ฟาร์มแล้วก็อยากจะเห็นลูกเขา
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็ได้ประมาณสองปีกว่าครับประมาณสองปีสี่เดือน
อืมใกล้ๆได้ผสมแล้ว
ครับก็ หมออ้อมมาตรวจครั้งที่แล้วรอเป็นสัตว์
ครับ
ก็ ต้องรอตรวจท้องเดือนหน้าดูครับเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าเพชรเนี่ย ตะล่อมอยู่เหมือนกัน
อื
<laughs> ครับ
มครับตัวนี้เป็นลูกของนิลมังกร
ใช่ครับ
ฟาร์มบ้านสวนอุทัยธานีนะครับ